สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตั้มแม่นเวอร์ เรามาพบท่านอีกแล้วประจำเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับ อ่า ช่อง YouTube HORO TUM แม่นเวอร์ วันนี้เราจะเสนอคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ดวงของท่านเหล่านั้นจะเป็นอย่างไร การงาน การเงิน ความรัก อุปสรรค และการเสริมดวง ตลอดจนโชคลาภของท่านเหล่านั้นจะเป็นอย่างไร ขอครูบาอาจารย์ช่วยเปิดดวงนะครับ คนที่เกิดวันพฤหัส อ่ะ ใช้มือซ้ายหยิบไพ่มา สิบ ใบ นะครับ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ภาพ เพื่อเป็นค่าครูนิดนึง นะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา อ้า ใช้มือซ้ายหยิบไพ่ สิบใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ได้มาแล้ว สิบ ใบ โอเค ใบแรก โอ้โห เจ็ดเหรียญ นะครับ แน่นอน คนที่เกิดวันพฤหัสนะเจ้าของดวงชะตาจะมีเกณฑ์ทำอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ เรื่องบ้าน เรื่องที่ ปรับเปลี่ยนปรับปรุง ซื้อขาย หรือ เป็นนายหน้า ผมก็บอกว่าเดือนมีนาได้รับข่าวดีแน่นอนนะครับ หรือถ้าบ้านมีเกณฑ์ในเรื่องของน้ำรั่วน้ำซึม นะครับ หรือเกณฑ์การต่อเติมก็ทำไปเลยครับ ดีมาก มีเกณฑ์ในเรื่องของการ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำดินให้เป็นเงิน อ่า เช่น ทำโรงจอดรถ อ่า ทำบ้านให้เช่า หรืออะไรประมาณนี้ อ่า คนดวงวันพฤหัสโอเคเลย และ จะมีโชค นะครับ หยิบจับอะไรก็เป็นโชคหมด เช่น ซื้อวันเกิดตัวเอง ซื้อพศเกิด อ่า วันเกิด เดือนเกิด อะไรอย่างนี้ นะครับ ถือว่า มีโชคหยิบจับอะไรได้เงินได้ทองหมดนะครับ ผมก็บอกว่า ดวงวันพฤหัสนี้ อ่า ให้ไปเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ต่อมา โอ้ ได้คิง นะครับ ราชาถือเหรียญ โอ้ การเงินการทองนะครับ ผมก็บอกว่าได้มาโดยง่าย ได้มาโดยมีเกณฑ์ในเรื่องของผู้ใหญ่ผู้ชาย ให้การช่วยเหลือ ทำงานด้านการเกษตรดี ทำงานด้านการบริการดี ทำงานมากกว่าสองอย่างดี นะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นลักษณะของความอุดมสมบูรณ์ นะครับ ยิ่งทำเกี่ยวข้องกับเรื่องการเกษตรอสังหาริมทรัพย์ ทำที่ดินการเกษตรอุตสาหกรรม นะ หรือการค้าขาย ถือว่าดีเลยนะครับ ค้าขายผลไม้ ค้าขายผัก ค้าขาย อ่า มันบอกว่าได้เหรียญ นะครับ ได้เงินได้ทองนะครับ ถือว่าโอเคครับ ถ้ายังไงแล้ว ถ้าจะทำเรื่องของการกู้เงิน กู้บ้าน รีไฟแนนซ์ ทำได้ทำสำเร็จครับ หรือถ้ารองาน นะครับ เดือนมีนาได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าไพ่ใบนี้มันบอกเลยถึงความสำเร็จทุกๆเรื่องทุกๆอย่างเกิดขึ้น เพราะว่าเจ้าของดวงชะตาได้คิงถือเหรียญ อ่า ต่อมาเจ้าของดวงชะตามีปัญหาเรื่องสุขภาพนะ อ่า มีปัญหาเรื่องเข่าเรื่องขานะครับ เรื่องหลังเรื่องหัว นอนไม่ค่อยหลับ นะ หรือมันมีในลักษณะของ หรือเป็นโรคทางพันธุกรรมอ่ะ นะ อ่า มันมีเกณฑ์ในเรื่องของการ บาดเจ็บหรือการอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าถามผมผมก็บอกว่ายังไม่มีเกณฑ์ในเรื่องของการผ่าหรอก หรือเป็นเข่าหรืออะไรประมาณเนี้ยนะครับ อ่า แต่ก็ให้ระวังไว้นิดนึง นะครับ อ่า ถ้าถามว่าถ้าจะแก้ตรงเนี้ยนะครับ ไปปล่อยปู นะครับ ปูที่มันจะถูกมัดอะครับ อ่า อย่างเช่นเราไปปล่อยที่เทียนทะเล อย่างเงี้ยนะครับ กินกงกลางหรืออะไรประมาณเนี้ย ซื้อ ซื้อปูตามพวก ร้านเล็กๆอะนะครับ มันจะมีขาย อ่า บอกเขาว่าเอาไปปล่อยนะครับ ก็อาจจะ ซื้อสักสามตัว ห้าตัว เจ็ดตัว เก้าตัวนะครับ แล้วมันจะทำให้อาการ อาการปวดขาปวดตัว ลดน้อยลง นะครับ เพราะว่าไพ่ใบนี้นะครับ มันบ่งบอกถึงเกณฑ์ในเรื่องของ อ่า สถานการณ์ นะครับ มันกลับตาลปัตรคือ ถ้าเราไม่คิดถึงเรื่องของตัวเงิน โอ้โห เงินมันจะได้มาเยอะ ถ้าเราคิดเรื่องตัวเงินนะครับ การเงินมันอาจจะแบบได้มาไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามันบอกเป็นตัวกลับตาลปัตรเกิดขึ้น อ่า อ่า ต่อมานะครับ Justice นะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องเอกสารนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของแบงก์ เกี่ยวข้องกับเรื่องการธนาคาร หรือเจ้าของ มีคดีความเกิดขึ้น นะ ถ้าถามว่ามีคดีความเรื่องมรดก หรือมีคดีความเรื่องที่ นะครับ ก็ชนะ อ่า ไม่ต้องเป็นห่วง นะ เจ้าของดวงชะตาตรงนี้นะครับ เป็นคนที่รักความยุติธรรม นะ อ่า เพราะว่าในมือถือตาชั่ง นะ แล้วก็มือถือดาบ อ่า บ่งบอกถึงความยุติธรรมในตัวเองนะครับ เป็นเจ้าแห่งความยุติธรรม ถ้ามีคดีความ ก็ผ่านได้นะครับ หรือถ้าทำเอกสารรีไฟแนนซ์ เอกสารขอกู้เงินนะครับ ผมก็บอกว่าได้ แน่นอนไม่มีปัญหาเกิดขึ้นนะ เพราะว่าเจ้าของดวงชะตารู้จักคนข้างใน เป็นอย่างดี ถ้าถามว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายก็น่าจะเป็นผู้ชาย อ่า การงาน นะครับ กับบริวาร เป็น เก้า ไม้เท้า โอ้ บริวารก็ทำให้ปวดเฮดปวดหัวบ้าง หรือต้องจำจี้จำชัยหรือการพูดอะไรประมาณนี้ หรือ งานที่เจ้าของดวงชะตาจะ มีโปรเจกต์ใหม่ เขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งทำ ทำของเก่าไป เนี่ยแปดไม้เนี่ยให้ดี อ่า แล้วค่อยทำโปรเจกต์ใหม่ นะ เหมือนทำนองว่าทำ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 ของเดิมอะทำให้มันดีแล้วมันจะโอเค เพราะภาพใบนี้มันบอกเลยว่า อ่า งานที่เก้ามันไม่ มันไม่สำเร็จแล้วมันหัวแตกนะครับ ก็แสดงว่าโปรเจกต์อะไรที่มันคิดอะไรใหม่ๆเนี่ย สามเดือนเนี่ยอย่าเพิ่งทำ เพราะว่ามันจะทำแล้วล่าช้าหรือทำแล้วมีปัญหาเกิดขึ้น แล้วก็ติดเรื่องบริวารด้วย อืม อ่า เห็นไหมครับ ภายใน สามหก เดือนนะครับ ได้เจ็ดไม้เท้านะครับ ก็แน่นอน การงานดีมาก นะ สู้ นะครับไพ่ใบนี้เจ็ดไม้เท้าก็หมายถึงว่าต้องลุยต้องสู้ นะเห็นไหมครับว่าไพ่ดวงชะตาตรงนี้นะครับมันได้เจ็ดเหรียญเลย แล้วไพ่ใบนี้ขยายเจ็ดเหรียญเป็นเจ็ดไม้เท้าก็หมายถึงว่า อ่าต้องสู้ต้องลุย นะครับ ถึง แม้ว่า เหนื่อยอย่างไร ก็ต้องไม่ท้อเพราะไพ่ใบนี้มันบอกเลยว่าสำเร็จแน่นอนแต่อย่าท้อก่อน นะมันต้องสู้เพราะว่ามันเหลือ ไม้แค่หนึ่งอัน เตรียมที่จะปักหลักแล้ว นะครับก็บอกได้เลยว่า อย่าถอยนะครับสู้แล้วจะสำเร็จอืม อ่า สองช่วยอ่าแน่นอนนะครับเจ้าของดวงชะตา มีคนรู้ใจ ถ้าโสดอยู่มีเจอคนรู้ใจแน่นอนนะครับก็มีนาเมษา นะครับแต่ถ้ามีคนรู้ใจแล้วก็ถือว่าโอเคความรักดี คู่ครองช่วยเรื่องงานคู่ครองอุปถัมภ์คู่ครอง ช่วยเหลือนะครับอ่าอยู่ในโอวาทของแฟนอะไรประมาณนี้รักเดียวใจเดียวอะไรประมาณนี้ก็ถือว่า คู่ครองดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรอ่า อ่า ต่อด้วยไพ่สังฆราชอ่าคู่ครองเป็นคนชอบทำบุญแฟนเป็นคนชอบทำบุญ เจ้าของดวงชะตาเป็นคนชอบทำบุญเห็นไหมครับ อ่าไพ่ใบนี้มันบอกเลยว่า อ่าเจ้าของดวงชะตาเป็นคนชอบทำบุญมี sixth sense มีลางสังหรณ์ชอบสั่งชอบสอน คนอื่น เห็นไหมครับแล้วก็ ให้ไปไหว้ องค์พ่อปิยะ นะครับเลขห้า องค์พ่อปิยะที่บ้านก็ได้วันอังคารถวายดอกกุหลาบ สีชมพู ถวายมะพร้าวอ่อนอะไรอย่างนี้ท่านชอบ ข้าวคลุกกะปิวิสกี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับท่านชอบ อ่า บอกได้เลยนะครับถ้าบ้านนี้บูชา พ่อปิยะมหาราชหรือรัชกาลที่ห้าคุ้มครองนะครับเพราะว่าเกิดวันพฤหัสมันเป็นเลขห้าอยู่แล้วนะครับนอกนั้นก็เป็นพวกเกจิอาจารย์อะอย่างเช่น สายหลวงปู่โตหลวงปู่ทวด อะไรอย่างเงี้ยนะอ่าหรือ สายสายสายพระจักรพรรดิอะอะไรประมาณเนี้ยนะครับอืม ก็ถือว่า คนนี้เป็นคนที่เก่งเรียน นะครับ ถือว่า เป็นคนที่ฉลาดพอตัวอ่า อ่าสิบ ถ้วย นะครับอ่า คนนี้ถ้ามีลูกมีครอบครัวรักครอบครัวถ้ามีพ่อมีแม่รักพ่อรักแม่ นะครับครอบครัวสุขสันต์ นะครับประมาณนี้เลยนะครับถ้าเจ้าของดวงชะตาเพิ่งแต่งงานหวังมีลูกได้เลยนะครับหญิงชาย อ่าเป็นอภิชาตบุตรเลยนะครับปีนี้มีเกณฑ์กัน ได้อุ้ม นะครับอุ้มลูกแน่นอนนะครับหรือถ้ามีอยู่แล้วก็แน่นอนทำตัวดีทำตัวน่ารักอ่าบทสรุปสุดท้ายนะครับได้แปดถ้วย นะครับ อ่าเจ้าของดวงชะตายังกล้ากล้ากลัวกลัวอยู่นะครับถามว่าต้องลุยเลยนะครับทุกๆอย่าง ต้องลุยถ้าว่าไพ่ออกมาดีแล้วนะครับไม่ต้องถอย นะครับทำของเก่าไปเลยทำของเก่าให้มันดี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 แล้วค่อยลุยของใหม่หลังจากสามเดือนไป นะครับถ้าลุยไปเลยแล้วมันไม่ค่อยดีเพราะมันบอกว่าราหูเนี่ย อ่าการที่เราจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมักจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการขรุขระ นะครับแล้วอย่าลืมนะครับของเดิมของเก่าตั้งไว้ เรียงไว้ดีเลยเห็นไหมครับว่าแปด ถ้วย เรียงไว้ดีเลยก็แสดงว่าดีครับอ่าของเดิมของเก่าถือว่าดี นะครับและเราไม่ได้เราไม่ได้พูดถึงรักแทรกรักซ้อนอยู่แล้วเพราะว่า ไพ่อันนี้มันไม่น่ามีปัญหาอะไรเรื่องของตรงนี้แต่ผมจะดูว่ามันจะมีปัญหาเรื่อง โรคทางพันธุกรรม โรคที่ไม่หายขาด นะอ่าเช่น ถ้าครอบครัวนี้อ่ามีปัญหาเรื่องความดัน อ่าระวังเป็นมีปัญหาเรื่องโรคเบาหวานอ่าระวังเป็น มีโรคหัวใจระวังเป็น อ่ามีโรคมะเร็งระวังเป็นนะครับเพราะว่ามันบอกว่าคนวันพฤหัสนะครับระวังเรื่องของพันธุกรรมโรคทางพันธุกรรมนะอ่าไพ่ใบนี้มันบอกว่าสรุปไว้ เพราะว่าไพ่ไพ่เห็นไหมครับมัน ขึ้นทางพันธุกรรมเลยเห็นปะ มันก็จะเป็นลักษณะของโรคทางพันธุกรรมเกิดขึ้น อ่าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ภาพนะเพื่อเป็นค่าครู ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ตั้มแม่นเวอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก สาม แปด หก สาม ห้า มีค่าใช้จ่าย หนึ่งพัน บาทครับ ก็ลากันไปเพียงเท่านี้อ่ะจบคลิปแล้วสวัสดีครับคนวันพฤหัส ครับ